บรรยากาศสามชากันช่วงนี้สายสะโพกโยกย้ายไว้นะ เฮ้ย
เรียนเชิญหน้าเวทีเลยแล้วกันนะครับ
ด้านหลังด้านหลัง
วิ่งมาเลย
เฮฮาฮาสิจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น
อันนี้อัน 11 นะครับ
เป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา แส
อันนี้อันที่สองนะครับ
นสุขใจ นั่งบนหลังควายควายก็แลกเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่ข้างนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคลอนก็มาตอนจะข้ามลมทุ่งพัดช่วยชื่นช่ำเขาสาบน้ำไปลำประโด
อันนี้หนึ่งนะครับ
นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโคลงนั่นปูนับร้อยนั่นกว่าหอยโขง
ฝั่งลำปาน้องสาวยังคงลอยคอ
เที่ยวเรื่องเรื่องร้องละเขารวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นไทยยกยอเสียงขอไปสีซอฟังเป็นเพลงสโล
อันนี้อันที่สองนะครับ
มันไม้ ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาขี่ละควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายยาม
อันนี้ก็0 dB เหมือนกันนะครับ0กระพริบนะครับแต่อันนี้มันมีแค่2เม็ด
เฮฮา สุดจากนาเมื่อเวลาเย็น เป่าวีรพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา
อันนี้จะเป็น1
เที่ยวเลืองเรื่องรองระเงารวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นใครโยกยอเสียงก็ไปสีซอปากเป็นเพลงสโล มันมา
อันนี้เพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาดูนะครับ1หรือ2นะครับ1หรือ2ผมยังไม่เฉลยนะว่าเป็นเสียงไหนนะฮะ ก็เปิดที่ความดังเท่ากันก็คือ0 dB เท่ากันเลยนะเปิดกระพริบแล้วก็ pre เราไม่ได้ไปปรับเพิ่มนะสลับแค่ input อย่างเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวมารีวิว ตัวนี้ไฟก็คุ้มแล้วจำจริงนะไฟมันก็คุ้มแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะมี บลูทูธนะฮะบลูทูธ USB FM ในตัวเลยนะครับ ครบทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบนะครับ ตัวนี้จะเป็น pre 12 โวลต์mix 12 โวลต์ด้วย มันเหมือนมี pre ในตัวเป็น 4 band นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับย่าน low mid low mid high แล้วก็ high นะครับ แล้วก็จะมีคลิปสัญญาณคลิปด้วย แล้วก็กลับ phase ได้ด้วยนะ อันนี้ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาพอๆกับ Behringer ตัวนู้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Kenwood บวก Behringer ก็จะแพงกว่าตัวนี้นะฮะ ก็รีวิวดูครับ วิวมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเมื่อชอบเสียงไหนเดี๋ยวผมมาเฉลยกันอีกทีเนาะเดี๋ยวจะมา test อีกทีว่าบลูทูธได้ไกลไหมแล้วก็ FM ไม่มีจุด5นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปลิงก์กับ DJ เนี่ย DJ เขาไม่ใส่จุด5อยู่แล้วนะฮะก็ลิงก์ได้เลยนะฮะ